要长相守，也要听此刻虫鸣。
เอาหลบไปหลบไป หลบไปหลบไปหลบไปให้หมดหลบไป หลบไปให้หมด
สายตาดีนะไกลกว่า500 เมตรยังยิงโดนป้าย
เขาแม่น
เยี่ยมมาก
วางลงวางลง
ท่านโห
วางลง
เจ้าได้รับบาดเจ็บ
วางลง
เขาไม่เป็นไร
อย่าขยับ
นี่
มานี่มานี่
จับตัวไว้
นี่ครับมาแล้วครับ
มา
มันเป็นคนยุดีนะว่าข้าหัวแข็งเขาไม่เชื่อมัน
แจกจ่ายอาหารข้าวต้มปฏิบัติตามราชโองการ
เจ้าเลยเชื่อคนแรก
ก่อกวนโรงทาน เท่ากับก่อการกบฏ ข้าจะเห็นแก่พวกเจ้าที่ประสบภัยมาวันนี้จะไม่เอาความแต่ถ้าทำผิดอีกครั้งต้องลงโทษตามกฎหมาย
สวยเลย
หลินปอ
ขอรับ
จับกุมหัวโจกทั้งหมดเอาตัวไปสอบสวนที่ศาลซุ่นเทียน
ขอรับ จับตัวไปขอรับ
นั่นแหละครับใช่แล้วครับ
จับ
ดีนะ
หัวโจกหัวโจกอยู่เฉยเฉย
สวยเลยยังมาช้าไม่ทันเขา
ข้าเห็นการกระทำของพวกท่านแล้วทำให้ข้าอดไม่ได้
โอ้ยจะทำอะไรนะมีเรื่องแน่
ข้าช่วย
แม้ดูจากชุดนึกว่าจะมาประทุษร้าย เขาถึงว่าไง
ข้าก็ช่วยด้วย
เป็นคนชั่วหรือคนดีไม่ได้อยู่ที่ชุดแต่ถ้าคนดีแต่งตัวอย่างนี้เป็นข้าข้าก็หนีก่อน
เกลียดไอ้หมอนี่พูดมาก
นั่นสิข้าก็ด้วย
พูดอยู่คนเดียว
สงสัยจะเหงามั้งนะ
เก็บไปช่วยเขา
ข้าจะช่วยนะ
ไปรีบไปรีบไปรีบไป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 หัวโจกรีบไปไป
อย่าผลักข้าสิ
แล้วไป
ค่อยๆเจ็บนะ
ไปสิ
เละเทะหมดโอ้ย โอ้ย เละหมดเลย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้ เก็บเถอะ
มาทางนี้ขอบใจมาก
อย่าเงียบสิ รอฟังเขา
ใช่
ภัยพิบัติในครั้งนี้ เกิดน้ำท่วมหนักทั่วทุกสารทิศ ความเสียหายของประชาชนเกินประมาณ แต่พวกเราเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่ไม่ละทิ้งและควรมี คือศักดิ์ศรี
พูดจามีเหตุผล
ข้ามีศักดิ์เขาดำ
พูดถูก
เจ้าหมีเปล่า
ว่าจะมีเหตุผล
อะไรที่ว่าเนี่ย มีเหรอ
ข้ารับปากกับทุกคน ตราบใดที่ยังมีสกุลสี โรงทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยจะต้องมีอยู่เสมออาหารช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก จะไม่ขาดแคลน
แหมดีจริงๆเลยดีเลยอย่างนี้ดีเลย สบายใจแล้วสบายใจขอบคุณท่านโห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 ที่เมตตา
ขอให้เจริญเจริญ
คนดี
พูดยังไงก็ทำอย่างนั้น
ดี
น่าเชื่อ
หล่อด้วย
ท่านโหลำบากแล้ว
ทนอีกสักพักได้ไหม
ข้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไงหูหยินขาของท่านบาดเจ็บถึงเพียงนี้
ไหนดูสิ เจ้าเจ็บหนักขนาดนี้เชียวเหรอ
แผลเล็กน้อยไม่เป็นไร
อย่าขยับ เลือดยังไหลอยู่
สวีลิงอีกลับมาแล้วงั้นเหรอ?